เย้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft 100 วัน One Block ทุกคน เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะทุกคนนะ EP นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 51 จนไปถึงวันที่ 60 นั่นเองทุกคน แต่ก่อนที่จะรับชมกันนั้นก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ตอมด้วยนะ เราก็เริ่มกันในวันที่ 51 วันที่ 51 นี้ก็เริ่มจากการขุดบล็อก infinity ขุดกันไปยาวๆทุกคน ขุดไปขุดมาก็เจอกับ น้องแก๊ส โอ้โห ทุกคนรีบวิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็วเลยนะ เข้ามาหลบอยู่ในบ้านเพื่อให้น้องแก๊สไป มันก็มืดพอดีก็นอนทุกคนก็จบวันที่ 51 วันที่ 52 นี้ก็ตื่นมาทุกคนก็มานั่งดูว่ามีเสียงน้องแก๊สอีกไหมนะ มันก็ได้ยินเสียงน้องแก๊สอยู่ทุกคน พอได้ยินเราก็เข้าไป พอตอมออกมาดูรอบสองก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่เห็นตัวของมันแล้วทุกคน ตอมก็เลยทำการซ่อมแซมพื้นที่ที่มันทำไว้ วันที่ 53 ก็เริ่มจากการตัดไม้ทุกคน ก็ตัดกันไปเลยชุบชุบชับชับตัดกันไปทั้งวันเลยทุกคน ตัดแล้วก็ปลูกปลูกแล้วก็ตัดอย่างนี้กันทั้งวันเลย แล้วก็ตัดไปเลยนะฮะ คือตอมตัดไม้ครั้งนี้ตอมจะเตรียมไว้เพื่อจะขยายพื้นที่ในวันที่ 54 กันละกันนะทุกคนนะ เราก็ตัดตัดตัดไปเลย วันที่ 54 ก็เริ่มจากการ craft slab เพื่อจะไปต่อขยายพื้นที่ หลังจากนั้นก็มาต่อขยายพื้นที่ทุกคน ขยายไปได้สักพักหนึ่งก็มาเก็บแตงโมที่เราได้ปลูกไว้นั่นเองนะ ต้องเก็บแตงโมแล้วก็มาเก็บเบอร์รี่ แล้วก็มานั่งขุดบล็อก infinity แล้วก็เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนจำชื่อไม่ได้เฮ้อ โอเค พอฆ่ามันเรียบร้อยแล้วก็มานั่งขุดกันต่อเลยทุกคน วันที่ 55ตอมก็ต่อขยายพื้นที่อีกทางด้านหนึ่งตอมต่อไปได้สักพักหนึ่งตอมก็ขี้เกียจทุกคนตอมก็มานั่งขุดบล็อก infinity ขุดยาวจนไปถึงวันที่ 56 เลย เช้าของวันที่ 56 ทุกคน เช้านี้รู้สึกว่าอยากแบบว่าปลูกต้นไม้จังเลยนะ แต่ก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมาตกแต่งรอบๆฟาร์มต้นไม้ของตอมก็วางๆกันไปเลยทุกคน ทั้งดอกสีฟ้าทั้งดอกกุหลาบก็วางๆกันไป โอเค หลังจากนั้นก็มาต่อขยายพื้นที่กันต่อ เพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จอะนะทุกคน ก็ต่อขยายพื้นที่กันไปเลย วันที่ 57เราก็ตื่นเช้ามากับการต่อขยายพื้นที่ ต่อขยายพื้นที่เหมือนเดิมทุกคน เพราะว่าเมื่อวานก็ยังไม่เสร็จนั่นเองนะ หลังจากต่อขยายพื้นที่เสร็จเรียบร้อย ก็มานั่งตัดไม้กันไปเลย วันที่ 58 ก็เริ่มจากการขุดบล็อก infinity ทุกคน ขุดกันยาวไปทั้งวันเลยนะ วันที่ 59 ก็เริ่มจากการขุดบล็อก infinity เหมือนเดิม แล้วก็มาเอาไฟเนี่ยตกแต่งรอบเกาะของเรานั่นเองนะ เพื่อป้องกัน monster เกิดนั่นเองทุกคน ทั้งรอบเกาะและรอบบ้านกันไปเลย หลังจากนั้นต้องก็ทำการมาตกแต่งฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มดีโดมเต่าของตอม แล้วก็เมื่อพอดีหลังจากปักไฟก็นอนทุกคน วันที่ 60 แล้วทุกคนเย่เป็นกันบ้างทุกคนสำหรับ Minecraft 100 วัน One Block EP ที่ 6 นั่นเองทุกคนวันที่ 51จนไปถึงวันที่ 60 นะ โอเค ก่อนที่จะไปกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตอมด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เย้